ให้เวลาสามวิกดหยุดแคปหน้าจอได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แคปหน้าจอหรืออ่านเองก็ได้ อันนี้คือลูกหมาร็อตไวเลอร์ กัดลูกเป็ดนะครับ ทั้งฝูงเลย ดูสิครับ โอ้โห สามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับ อ่ะ นี่ครับ กัดไปกี่ตัว เพียบเป็นสิบอะ โอเคนะครับ ก็จะบอกว่า บางทีสุนัขมันเป็นสัญชาตญาณเนาะ ไม่สามารถเอามารวมกับสัตว์ปีกได้ จมูกหมา ดมกลิ่นได้ไว เพราะฉะนั้นจมูกที่มีสัญชาตญาณของนักล่าเมื่อได้กลิ่นสัตว์ปีก ก็จะไปเผลอกัดเอาง่ายๆนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ต้องเลี้ยงแยกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ยนี่ตายเยอะเลยเป็นฝูงเลยนะครับ ยังไงต้องเลี้ยงแยกหมากับสัตว์ปีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเคเนาะ